ภาพรวมการปฏิบัติงาน ในส่วนนี้เมื่อวานนี้กันหน่อยนะครับท่านผู้ชมฮะโดยเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายก็เรียกว่ายังคงทำงานแข่งกับเวลาอยู่นะครับในการรื้อซากอาคาร ซึ่งการทำงานเนี่ยนักข่าวก็รายงานบอกว่าค่อนข้างยากลำบากนะครับเพราะว่าท่านผู้ชมดูสิฮะ มันไม่ใช่มีเฉพาะพวกปูนเป็นแผ่นใหญ่ๆไม่ใช่เลยนะฮะแต่พวกเหล็กเส้นเนี่ยแหละครับคืออุปสรรคสำคัญแล้วมันอันตรายต่อคนทำงานด้วยนะเพราะว่าเดินไปไม่รู้ว่ามันจะพุ่งมันจะแทงหรือว่ามันมาจากทิศทางไหนบ้างเนี่ยนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะอืม
อุปสรรคคือเหล็กเส้นกับแผ่นปูนที่ทับถมกันสูงนะครับมีรายงานเมื่อวานนะครับว่าไปพบผู้ติดค้างเพิ่มเติมในโซน B และ C ซึ่งรายงานข่าวบอกว่าเป็นจุดที่ยากต่อการเข้าถึงนะครับเจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องจักรหนักพวกรถแมคโครรถเครนขนาด หนึ่งพัน ตันรวมถึงรถกระเช้าขนาดใหญ่เนี่ยเอาเข้าไปเสริมนะครับเร่งยกแล้วก็เคลื่อนย้ายซากอาคารที่มีน้ำหนักมาก เมื่อวานนี้ยังไม่ได้รับรายงานว่าพบผู้ประสบเหตุเพิ่มเติมนะครับยังคงมีผู้เสียชีวิตรวมทั้งหมดอยู่เนี่ยยี่สิบเอ็ดรายอันนี้คือที่พบแล้วนะครับบาดเจ็บเก้ารายแล้วก็ยังอยู่ระหว่างการค้นหาอีกเจ็ดสิบสามรายครับเจ้าหน้าที่ยังคงพยายามค้นหาด้วยความระมัดระวังแล้วก็ต้องเร่งด่วนด้วยครับอย่างไรก็ตามนะฮะเรื่องของการสืบสวนสอบสวนเนี่ยทาง ดี เอส ไอ กรมโยธาธิการและผังเมืองหารือร่วมกับกทมนะครับเพื่อที่จะเข้าไปในพื้นที่เพื่อเก็บพยานหลักฐานทางวิศวกรรมและวัตถุพยานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสภาพโครงสร้างของอาคารและวัสดุสำคัญแน่นอนก็คือพวกเหล็กเส้นปูนซีเมนต์และคอนกรีตนะครับรวมถึงพยานหลักฐานทุกด้านเลยไม่ว่าจะเป็นเอกสารการก่อสร้างรายงานการตรวจสอบความปลอดภัยของอาคารครับ ทางรองผู้ว่ากทมนะฮะนางสาวทวิดากมลเวชท่านบอกว่าโซน A และ B เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาใช้เทคนิคดีดปูนและตัดเหล็กเส้นเพื่อจัดการสร้างอาคารที่มีความสูง สามถึงห้า เมตรพยายามขยายพื้นที่การค้นหาและใช้เครื่องมือหนักเพื่อให้เข้าถึงบริเวณนี้ให้ได้มากที่สุดคือโซน A และ B นะครับและจะไม่หยุดค้นหาจนกว่าจะเจอผู้ติดค้างภายในทั้งหมดครับ ส่วนประเด็นที่คุณอัจฉริยะเมื่อวานนะฮะไปกล่าวโทษ
ค่ะ
ทางสน.บางซื่อนะฮะเกี่ยวกับการสร้างตึกสตงเนี่ย รวมถึงมีประเด็นที่โอ้นักข่าวก็แบบเฮ้ยมันมีเรื่องนี้ด้วย
อืม
นะฮะคือคุณอัจฉริยะนะฮะเมื่อวานเข้าไปร้องทุกข์กล่าวโทษต่อหัวหน้าพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีอาญากับบริษัทผู้ออกแบบบริษัทวิศวกร การออกแบบโครงสร้างบริษัทรับจ้างควบคุมงานกับพวกทั้งหมดเลยนะครับที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างอาคารเนี่ยฮะซึ่งไม่ได้มาตรฐานข้อหาคือร่วมกันประมาทและความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา คุณอัจฉริยะบอกว่า เชื่อว่าแต่ละขั้นตอนไม่น่าจะถูกต้องไม่ตรงกับการก่อสร้างจริงซึ่งกระบวนการก่อสร้างอาคารในประเทศไทยมีมาตรฐานมีขั้นตอนการตรวจสอบวัสดุระหว่างการก่อสร้างว่ามีคุณภาพผ่านการรับรองหรือไม่นะครับ ซึ่งอาคารสตงมีความผิดปกติทางโครงสร้างอาคารโดยเฉพาะฐานรากของอาคารที่รับน้ำหนักด้านบนไม่ไหวจนพังถล่มลงมานะครับโอ้โหคุณอัจฉริยะนี่แก
ค่ะ
รู้เยอะนะ
ค่ะ จะศึกษามาแล้วถึงว่าเข้าแจ้งความ
เออ เอออันนี้ไม่ได้พูดไปกระแนะกระแหนแกนะแต่แกรอบรู้จริงๆนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออเพราะว่าเวลาเรื่องไหนที่แกไปร้องทุกข์กล่าวโทษเนี่ยแกก็จะอธิบายแบบได้เห็นภาพ
ก็ตอบคำถามสื่อได้ทุกคำถามอะค่ะ
นะ เออแต่ประเด็นนี้ท่านผู้ชมฮะคือคุณอัจฉริยะเนี่ยเมื่อวานนอกจากไปร้องทุกข์กล่าวโทษที่สน.บางซื่อแล้วนะ
ค่ะ
แกยังนำหลักฐานเพราะว่าแกบอกว่าแกไปตรวจสอบการรับเหมาก่อสร้างเป็นตึกอาคารที่พักอาศัยซึ่งบริษัทที่ไปสร้างอาคารที่พักอาศัยแห่งนี้เนี่ยนะฮะก็คือบริษัทเจ้าเดียวกันกับที่สร้างตึกสตงนั่นแหละ และแกไปเจอข้อมูลสำคัญตรงนี้ว่าการก่อสร้างก็ไม่ได้มาตรฐานเช่นเดียวกัน
อืม
ก็เลยอยากจะให้นะฮะพนักงานสอบสวนเนี่ยได้ตรวจสอบในเรื่องนี้แล้วก็ดำเนินคดีกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเหตุการณ์นี้โดยเร็วที่สุดนะครับ